ซากุระ นี่ ซากุ
มาแล้วมาแล้ว ทำไมถึงมาเรียกช้าขนาดนี้เนี่ย ฉันนึกว่าเราจะไปกันพรุ่งนี้ซะอีกนะเนี่ย ขอโทษทีนะฉันจำวันผิดอะ
อะไร ไม่ต้องมาแก้ตัวเลย เราก็นัดกันเวลานี้ไม่ใช่หรอ แล้วมาบอกวันพรุ่งนี้อะไร เรานัดวันนี้แหละ ทำไมถึงจำไม่ได้ ฮะ เราเพิ่งคุยกันไปเมื่อวานเองนะ ไอ้คนนิสัยไม่ดีเอ้ย ไม่ไหวเลยอ่ะ ทีหลังนะ เราจะไม่ไปด้วยแล้วอ่ะ งอน
เออขอโทษก็ว่าแล้วนี่ไง <laughs> รีบไปกันเถอะไปไปไปเดี๋ยวจะไม่ทันจริงๆแล้วนะ
ก็ได้ก็ได้ ไปก็ได้ ชิ
เอ้า เดี๋ยวก่อนจะรีบวิ่งไปไหนรอกันด้วยดิขอโทษไม่ได้ตั้งใจจริงๆมาเดี๋ยวเลี้ยงขนม อ่ะเอาเงินไปอยากจะกินอะไรก็สั่งเลย
ฮึม อะไร คิดว่าเงินจะซื้อฉันได้หรือไง ก็แค่เงินแค่นี้ ก็แค่ซื้อขนมได้หลายอย่างแค่นั้นเอง แล้วก็น้ำอีกมากมาย ฉันกินคนเดียวก็หมดแหละ คิดว่ามันจะพอหรือไง ฮึ
แกนี่มันหมูตอนดีๆนี่เองแล้วมันซื้อได้ไหม
ซื้อได้อะไรล่ะ แล้วนี่ แกเรียกฉันว่าหมูตอเหรอ ยายไอ้คนตื่นสายเอ้ย
อ่ะแล้วจะกินไม่กิน
ก็ ก็กิน
เนี่ยแล้วสุดท้ายก็กินเห็นไหมเอ้าจะไปกินอะไรไปกันได้แล้วปะ
อะไรอ่ะ จะให้ฉันกินอย่างเดียวเลยอ่ะ ฉันก็ไม่ได้หิวตลอดเวลาอะไรขนาดนั้นนะ ฮึม
แต่ฉันหิวแล้วจะให้ฉันเลือกร้านเองหรือว่าเธอจะเลือกร้านเอง
ฉันเลือกเอง เมื่อวานฉันก็เลือก เราก็เลือกกันตั้งแต่เมื่อวานแล้วไม่ใช่เหรอ เราคุยกันแล้วไง เฮ้ย เอาน้ำเปล่าสองขวดค่ะ เท่าไหร่คะ
อ๋อ พอดีจะปิดร้านแล้วล่ะ เอาไปฟรีเถอะนะ
ขอบคุณค่ะ นี่ ซากุ เธอเชื่อเรื่องการผูกสัมพันธ์ของคนสองคนไหม ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ทั้งสองก็จะวนกลับมาพบเจอกันเสมอ
อืมเธอเชื่ออะไรแบบนี้เหรอ สำหรับฉันไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะ
เชื่อสิ ก็มันเป็นเรื่องที่วิเศษมากๆเลย ที่ทั้งสองคนที่รักกันมากๆจะกลับมาเจอกันอีกครั้งนึงน่ะ
ฉันไม่ค่อยเชื่ออะไรแบบนี้เลยแฮะ ก็มันไม่ได้มีทฤษฎีอะไรที่จะมาพิสูจน์เรื่องแบบนี้ได้สักหน่อยนี่นะ
โธ่เอ๊ย ซากุนี่ไม่โรแมนติกเอาซะเลยนะ
เห็นไหมบอกแล้วว่าอย่าวิ่งสุดท้ายก็ล้มจนได้เนี่ยเจ็บไหมเนี่ย
โอ๊ย เจ็บเจ็บเจ็บอ่ะ นี่ฉันสะดุดอะไรวะเนี่ย เจ็บชะมัดเลย <laughs>
นี่คือเสียงเจ็บแล้วใช่ไหม เป็นไรไหมเนี่ยขาไม่ถูกหรือเปล่า
เออ ขาไม่ถูกอะไรของเธอขาแพงโว้ย
โทษทีโทษที feel มันได้อะก็เลยอยากเล่นวันหลังแกก็อย่าวิ่งอีกล่ะ
ครั้งหน้าฉันไม่ล้มแน่
จ้าจ้ามามาเดี๋ยวฉันช่วย อีกแป๊บเดียวก็จะถึงแล้วเดี๋ยวอุ้มขึ้นไปเอาแล้วกัน
เดี๋ยวก่อนสิ เราเดินเองได้น่า
เอาหน้าเอาหน้าคิดซะว่าช่วยเหลือกันไง
นี่ แต่ฉันหนักนะ
รู้ตัวด้วยเหรอว่าตัวเองหนักอะ
อะไรกัน ฉันไม่ได้หนักขนาดนั้นซะหน่อย ไอ้คนบ้า คนนิสัยไม่ดี ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ โอ๊ะ โอ๊ะ ผิดทาง โอ๊ย
นี่คนขาแพงแน่ใช่ไหมเนี่ยวิ่งซับหลอใช่
ซากุระคนเดินช้า ซากุระคนเดินช้า เดินช้าชะมัดเลย ทำไมถึงช้าแบบนี้
เธอเล่นวิ่งทิ้งฉันขึ้นมาเองไม่ใช่หรือไงอ่ะ
อะไร ฉันเปล่าซะหน่อย เธอนั่นแหละที่เดินช้าเอง แล้วก็มาโทษคนอื่น นิสัยไม่ดีเลยนะ แล้วก็ฉันหิวน้ำแล้ว ซากุขอกินน้ำหน่อย เอาน้ำมา
แทนที่จะเก็บน้ำไว้กับตัวเอง เอานี่น้ำเอาไป
อ้า สดชื่นจริงๆเลยนะ ซากุว่าไหม
ก็ปกตินะน้ำก็อร่อยดี
เธอนี่มัน ช่างเถอะ งั้นเราไปขอพรกันเถอะ
ขั้นตอนการขอพรจากศาลเจ้า หนึ่ง โยนเหรียญบริจาคให้กับศาลเจ้า โค้งคำนับสองครั้ง และต่อด้วยการสั่นกระดิ่งสองครั้ง พร้อมกับการประกบมือแรงๆด้วยกันสองครั้ง และก็ขอพร เท่านี้ก็เป็นพิธีอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับการขอพรจากศาลเจ้า
เสร็จแล้วเหรอซากุ ขออะไรไปน่ะ บอกเราได้ไหม
ไม่บอกหรอก เอาน่ารีบไปกันเถอะ ตอนนี้มันได้เวลาดวงอาทิตย์ตกแล้วนะ ไปช้ากว่านี้เดี๋ยวอาทิตย์ก็ลับฟ้าไปก่อนพอดีหรอก
โถอะไรอ่ะ ไปก็ไป ฮ่า ถึงแล้ว ฮ่า เห็นภาพนี้ทีไรก็อุ่นใจทุกทีเลย คิดเหมือนกันไหมซากุ
อืม มุมตรงนี้พระอาทิตย์ตกสวยจริงๆน่ะล่ะ
อืม นั่นสินะ ฉันถึงชอบชวนเธอขึ้นมาที่นี่ไง ฉันอยากให้เวลาแบบนี้อยู่ไปนานๆจังเลยนะ อืม สรุปแล้ว เธอขออะไรไปเหรอ บอกได้ไหมอ่ะ
ไม่บอกอะ แต่ถ้าแกยอมบอกว่าแกขออะไรมาก่อน ฉันจะยอมบอกของฉันก็ได้นะ
ขี้โกงจังเลยนะ อืม ก็ได้ ฉันจะบอกที่ฉันขอ ฉันขอพรไปว่า ขอให้พวกเราอยู่ด้วยกันแบบนี้ อยู่ด้วยกันนานๆตลอดไปเลย แล้วทีนี้จะบอกคำขอของเธอได้หรือยังล่ะ
ฉันขอว่า ขอให้เราได้ไปเที่ยวด้วยกันอีกครั้ง ขอให้เธอเดินมาปลุกฉันเหมือนวันเก่า ขอให้เราได้อยู่ด้วยกันไปนานๆ ขอให้เธอกลับมาอีกครั้ง เขาว่ากันว่าเวลาที่ขอพรอะไรสักอย่างอ่ะ เราไม่ควรพูดมันออกมานะ เพราะว่ามันจะทำให้คำขอของเราอ่ะมันไม่เป็นจริง เราไม่เคยเชื่อเลยนะเว้ยจนกระทั่งคำขอของเรามันไม่เป็นจริงอ่ะ ฉันยังขึ้นมาอยู่ตรงนี้อยู่เลยนะเว้ย ที่เดิมๆ ที่เคยได้ดูอาทิตย์ตกกับแกอะ ฉันยังขึ้นมาทุกครั้งที่คิดถึงแกอยู่เลย คิดถึงนะ ลีน
คิดถึงเหมือนกันนะ ซากุ